สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับช่างยศนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวอยุธยาเมืองเก่านะครับ ไปกันเลยครับ
Se llena todo que casi. Los que se llena.
No, y de pie nadie nos ha dicho nada. Estamos en Semana Santa y nada.
No, escucha, yo creo que esta hora de las 2 pues poco.
Esta quería vendernos el tercero. O sea, el de segunda. El taxi tuk-tuk o.
Y a la hija.
Y al marido.
Al marido también.
La gente se lo comerá también.
Sí, no muere.
¿Y qué?
¿Cómo voy al médico? Sí, no, no pueden hacer nada. Solo España pedir otro. Claro, que está caducado. O el 17 de 2000.
No vale ni para ir al médico.
No, sí, sí que
No se va al médico. Sí.
Aquí hay un palacio real que va a bajar.
Sí. Hay una opción aquí. Que más que nada fue por eso.
Por la puerta.
Ya bastante.
ยาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาถึงอยุธยาแล้วพี่น้องครับ ถึงอยุธยาแล้วพี่น้องครับไปเบิ่งครับแผนที่ครับว่าจะไปเที่ยวทางไหนนะครับเนาะมีแผนที่บอกครับผม ข้างๆนะครับว่าในเรื่องป่าครับมีแผนที่ครับที่ครับตรงนี้ครับ พี่น้องกับเบิ่งแผนที่เสร็จแล้วครับพี่น้องก็ไปขึ้นตุกๆครับ คนละ100ครับแล้วก็เป็นมอไซค์คนละ30 บาทครับวัดมหาธาตุครับผม ครับวัดมหาธาตุนี่ครับ เป็นวัดที่สร้างในสมัยต้นอยุธยาตอนต้นนะครับเนาะ วัดมหาธาตุนะครับสร้างในสมัยของ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งครับผมพ.ศ. 2000ประมาณพ.ศ. 2พ.ศ. 1000ครับโอ้ยผิดพ.ศ. 1917ครับ ก็มีการบูรณะครับมาหลายสมัยนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ก็ พระปรางก็ได้ถล่มลงมาครับตอนนี้ถล่มลงมาเบิดแล้วครับตอนนี้เหลือแต่พระเจดีย์ครับเจดีย์ มีเจดีย์ครับ โลบแปดเหลี่ยมเนาะครับเนาะ ก็สิมีพระปรางอยู่ตรงกลางครับยอดพระปรางครับตรงกลางนะครับเนาะเป็น พระเจดีย์ที่มียอดพระปรางครับอยู่ตรงกลางแล้วก็ พระปรางพระประธานก็จะมีบรรจุ พระสารีริกธาตุครับไปครับผมก็เป็นการสักการะของ ประชาชนชาวไทยนะครับแล้วก็ต่างชาติผู้ที่แวะมาครับผม วัดมหาธาตุนะครับ เป็นประติมากรรมที่สวยงามครับ สมัยอยุธยานะครับว่าตอนต้นครับผม รอบด้วยกำแพงนะครับ
กินอะไรดีวะ
เข้ามาดูนะจุดสำคัญครับของวัดมหาธาตุนะครับ คนที่คนมาบ่อยมาดูบ่อยนะครับมาชมนะครับก็คือ มีพระเศียรนะครับของพระพุทธรูปนะครับ อยู่ ตรงในรากของ พระโพต้นโพนะครับ ในรากของต้นโพนะครับ ก็ทุกคนก็จะมาสักการะนะครับตรงนี้นะครับผม ก็เป็น ที่สวยงามมากครับ เป็น ไม่เหมือนวัดอื่นนะครับ มีที่วัดเดียวนะครับผม ที่มีพระเศียรนะครับอยู่ ใน โคน ต้นโพนะครับสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็น หล่นมาจากพระวิหารนะครับ แล้วก็มันหล่นมาหลายปีครับ แล้วก็มาตกลงนะมาตรงกับ รากของต้นโพแล้วก็อยู่ตรงนี้ตลอดไปนะครับผม ก็เป็นประติมากรรมที่สวยงามครับผม พาพี่น้องนะครับไปดูข้างในนี่นะครับ สูงนะครับเป็นพระนี่ จินเจดีย์ที่สูงนะใหญ่ด้วยนะครับ รอบๆก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางต่างๆนะครับผม เราเต็มไปด้วยเจดีย์อย่างนั้นนะ เจดีย์ที่ปางต่างๆนะครับ พี่น้องจะมาก็มาได้นะครับ มารถไฟนะครับนั่ง ลงที่อยุธยานะครับ แล้วก็ นั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับ30 บาทนะครับ ดู ข้างๆ ก็จะเป็นวัดนกนะครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นวัดนกครับพี่น้อง วัดนก แล้วก็เฮาลักษณะคล้ายๆ กันครับ จะเหลือแต่ซากครับที่โดนพม่าเผานะครับเนาะ สมัยเสียกรุงภาคที่ 2 ครับผม ว่าสิมีคลองครับ คลองข้างในครับ สามารถที่ขี่จักรยานครับเข้าไปข้างในครับ ชมบรรยากาศได้ครับผม ก็มีต้นไม้ครับ ปลูกเรียงรายไปครับ ข้างในครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ครับ กดกระดิ่งข้างล่างให้นำเลยนะครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ